กดติดตาม กดกระดิ่ง ทั้งหมดเพื่อจะได้ไม่พลาดนะครับ
แสดราม่าเอามาฝากกันนิดหนึ่งในเรื่องของการถกในเรื่องของรายการตรงไปตรงมาของน้องจอมขวัญ นะที่ดร.อานนท์ไป ถกกับทางน้องรุ้งใช่ไหมข่าวก็ออกมาในเรื่องของทรัพย์สินของสถาบันพระมหากษัตริย์กับทรัพย์สินส่วนพระองค์อะไรพวกนี้นะครับถกกันไปถกกันมานะจริงๆผมว่าเวทีเนี้ยนะเป็นเวทีที่มีประโยชน์มากเลยนะ นะ นะเพราะว่าเอาข้อขัดแย้งต่างๆเอามาแบบนโต๊ะแล้วก็มาพูดคุยกัน นะก็ว่ากันไปละครับมีแพ้มีชนะดีเบตมีชนะมีแพ้ก็ว่ากันไปละครับไม่มีไม่มีฝั่งไหนหรอกถูกตลอด นะถูกตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงถูกตลอดไปวิวาทะกันครั้งไหนก็ถูกตลอดไม่มีหรอกครับมันต้องผัดแพ้ผัดชนะกันเป็นเรื่องธรรมดา นะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะอยู่บนบัญญัติพื้นฐานของเหตุผลเอาเหตุผลก็มาหักล้างกันแค่นั้นเองไม่เห็นจะมีอะไรแปลกใหม่นะฮะ เห็นว่ามีกระแสดราม่ากันโน่นนี่นั่นก็ว่ากันไปนะว่ากันไป เออ มีข่าวอะไรอีกอ่ะ วันนี้คุณหมอวรงค์ นะ ไปจ้อเออใช้คำว่าไปจ้อกับสื่อต่างประเทศ นี่ก็เจอสื่อทางต่างประเทศเขาก็ถามกลับมาละอ่ะเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังก่อน นะเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังข่าวคุณหมอวรงค์เผื่อพ่อแม่พี่น้องจะสนใจนะก็หยิบเอามาพูดคุยกันนี่คุณหมอวรงค์นี่เขาบอกว่าคุณหมอวรงค์สัมภาษณ์สื่อนอก ชี้ม็อบราษฎรโดนล้างสมอง เจอคำถามกลับอ่ะคุณอ่ะคุณหมอวรงค์อ่ะไม่โดนล้างสมองบ้างเหรอ <laughs> นี่สื่อนอกก็ถามแสบนะถามกลับมาก็ล่อเอาคุณหมอวรงค์ก็หน้าหงายเออทำไมกูไม่โดนกล่อมหัวมั่งวะ เออสื่อข่าว จาก บี บี ซี นะสัมภาษณ์ คุณโจนาธานเฮดนะเออก็สัมภาษณ์ไปในกรณีกลุ่มผู้ชุมนุมแล้วก็ถามหลายสิ่งหลายอย่างแล้วครับนะ คุณหมอวรงค์ก็บอกว่าสวนสวน บี บี ซี นะคุณโจนาธานไปสวนไปว่า คือทำไมต้องไปพุ่งเป้าที่สถาบันอันนี้ทุกคนฟังให้คิดนะ เรื่องการเมืองก็ไปเล่นที่นักการเมืองสิจะไปยุ่งอะไรกับสถาบันนี่คุณหมอวรงค์ก็ตั้ง topic ความคิดเนี่ยไว้อย่างนี้ว่าเนี่ย ถ้าการเมืองมันมีปัญหาเนี่ยควรที่จะไปโจมตีนักการเมืองไปจัดการกับนักการเมือง นะแล้วมันเกี่ยวอับอะไรกับสถาบันไปยุ่งอะไรกับสถาบันแต่ทีนี้อยากให้คุณหมอวรงค์ย้อนกลับไปอย่างนี้ครับ คือปัญหาที่ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันเกิดจากนักการเมืองจริงๆ แล้วคุณหมอวรงค์เนี่ยก็ยอมรับแล้วว่าปัญหาเนี่ยมันเกิดจากนักการเมือง แต่ทำไมคุณหมอวรงค์ไม่มองย้อนไปล่ะครับว่านักการเมืองมันมาจากไหน นักการเมืองมันมาจากพวกทหาร ที่กระสันตัวเองอยากจะเข้ามายุ่งเกี่ยวกับการเมืองซึ่งกฎหมายมันก็ห้ามชัดเจนว่าทหารห้ามยุ่งเกี่ยวกับการเมือง สุดท้ายคุณหมอวรงค์บอกว่าที่การเมืองมันบรรลัยมันชิบหายก็เพราะว่านักการเมืองก็ใช่ไงคนนักการเมืองก็คือใครล่ะมันก็คือทหารจำแลงแปลงกายมาเป็นนักการเมือง มันฉีกหมดแหละข้อกำหนดกฎหมายอ่ะกำหนดกฎหมายบอกว่าห้ามนะทหารมายุ่งกับการเมืองมันก็ยังมายุ่ง แล้ววันนี้ทำอะไรมันได้มั่งไหมคุณหมอวรงค์อ่ะพูดกันอย่างเงี้ยคุณหมอวรงค์ไปจัดการอะไรกับมันได้บ้างไหมถ้าบอกว่ามาจากนักการเมืองอ่ะ นะคุณหมอวรงค์ไปพูดอะไรกับมันได้บ้างไหมไอ้พวกนักการเมืองที่อยู่ในคราบเขาเรียกว่านักไอ้ไอ้ทหารที่อยู่ในคราบนักการเมืองอ่ะ ก็คุณรู้นี่ ว่าไอ้ไอ้ไอ้ความวิปริตต่างๆมาจากการเมืองเนี่ยที่มีนักเขาเรียกว่านักการเมืองที่มาจากทหารเนี่ยคุณน่ะไปพูดอะไรกับเขาได้บ้างไหมคุณก็รู้นี่ว่าปัญหามันมาจากตรงนี้ ก็ไม่ได้ จัดการอะไรก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้ก็เพราะอะไรมันถือกฎหมายอยู่มันถืออำนาจอยู่ มันเป็น ทหารเป็นเผด็จการที่ที่อะไรที่มาใช้เวทีการเมืองในการสร้างอำนาจให้กับตัวเอง นะ พอสร้างอำนาจให้กับตัวเองก็ยึดถือกฎหมายเนี่ย อ่าเป็นตัวตั้งตัวตียึดถือกฎหมายไปเล่นงานคนเห็นต่างก็นี่ไง คุณหมอวรงค์ก็เข้าใจถูกแล้วว่ามันมาจากนักการเมืองงั้นบอกคุณหมอวรงค์อย่างนี้ช่วยไปจัดการมันหน่อยสิทำอะไรมันได้บ้างไหมพูดมันได้บ้างไหมฮะ ก็วันนี้เนี่ยมันทำอะไรมันไม่ได้เลย นะ มันทำอะไรมันไม่ได้เลยองค์กรอิสระเอ่ยทุก แผนกทุกฝ่ายข้าราชการท้องทงท้องถิ่นน่ะมันเอาไปพวกมันเองหมดแล้ว นะ เพราะมันอาศัยกฎหมายรัฐธรรมนูญปีหกสิบเนี่ยเอื้อให้มันเนี่ยมีเนี่ยเนี่ยพวกพ้องเป็นพวกมัน องค์กรอิสระต่างๆมันก็ใช้อำนาจของกฎหมายรัฐธรรมนูญไปแต่งตั้ง นะ แม้กระทั่งกระบวนการยุติธรรมยังต้องมีสวเข้าไปเลือกสรรคัดหาเฟ้นหาเลย องค์กรอิสระเกือบทุกองค์กรมาจากสวอย่างนี้แล้วคุณคิดว่าไงอะแม้กระทั่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังมาจากสวอย่างเงี้ย คุณหมอวรงค์ไปด่ามันได้ไหม ไปช่วยแล้วไปบอกไปไปสะกิดมือพลเอกประยุทธ์หน่อยได้ไหมบอกว่าลงจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเถอะชาวบ้านเขาด่ากันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้ว คุณรู้อย่างนี้คุณหมอวรงค์ไปพูดได้มั้งไหมก็ไม่ได้ สุดท้ายเนี่ยคุณก็รู้ปัญหาแต่คุณก็ทำทำอะไรไม่ได้ ประชาชนที่เขาออกมาประท้วงเขาก็รู้ปัญหาเขาก็ทำอะไรไม่ได้ ถูกไหมเพราะด่าแล้ว สาดเสียเทเสียแล้ว นะไล่ก็แล้วถีบก็แล้วตบหัวก็แล้วพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังไม่ลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้วขอถามคุณหมอวรงค์คำเดียวจะต้องให้ทำยังไงอีก ในเมื่อปัญหาคุณกับปัญหาของกลุ่มผู้ชุมนุมคือปัญหาเดียวกันก็รู้อยู่ว่าปัญหาคือมาจากนักการเมือง แล้วนักการเมืองเนี่ยนะไม่รับฟังความคิดเห็นของประชาชนเลยเนี่ยจนทำให้ต้องมีการขยายกลุ่มความคิดคำพูดไปถึงสถาบันเนี่ยคุณหมอวรงค์ไม่คิดเลยเหรอว่านักการเมืองก็คือจุด นะต้นกำเนิดของปัญหา ซึ่งนักการเมืองก็คือทหารเพราะฉะนั้นทหารก็คือต้นตอของปัญหา และทหารคือใครอ่ะก็พลเอกประยุทธ์อ้าวก็นั่นไงก็พลเอกประยุทธ์คือต้นตอของปัญหาไงมันต้องจัดการแต่วันนี้คุณหมอวรงค์เนี่ยกลับกลายสนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่ในตำแหน่งคุณพูดเองอ่ะคุณบอกว่าต้องสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะอยู่ในตำแหน่งต้องสนับสนุนเนี่ยรัฐธรรมนูญปีหกสิบนะล้มล้างไม่ได้ เพราะเป็นรัฐธรรมนูญที่ดีที่สุดเอาก็นั่นไงคุณก็ดูสิมันย้อนแย้งกับคำพูดคุณที่ให้สัมภาษณ์กับ บี บี ซี หมดเลยอ่ะ ก็คุณก็บอกอยู่นะว่าปัญหามาจากนักการเมืองแล้วกฎหมายรัฐธรรมนูญมาจากใครก็มาจากกลุ่มการเมืองพวกนี้ที่มันไปแอบไปเขียนกันเองและบอกว่าเป็นประชามติที่มาจากประชาชน สิบหกจุดแปด ล้านคนก็เนี่ยมันแอบไปเขียนกันเองมีวิษณุ นะ ดูสินะ ร่วมไม้ร่วมมือกันแท็กทีมกันน่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความต่ำตมมันเกิดจากจุดตรงนี้ แล้วคุณหมอวรงค์ก็รู้แต่ให้สัมภาษณ์ บี บี ซี อีกแบบนึงแต่ตัวเองก็มาพูดอีกแบบนึงนะ คุณบอกว่าปัญหามาจากนักการเมืองพลเอกประยุทธ์อ่ะปัญหามาจากประยุทธ์อ่ะแต่คุณเชียร์พลเอกประยุทธ์ให้อยู่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีบอกว่าเป็นนายกรัฐมนตรีที่ดีที่สุดเท่าที่ไทยเคยมีมา มันก็ย้อนแย้งทั้งคำพูดของตัวเองทุกสิ่งทุกอย่างเลยดูสิฮะ และจะให้ชื่นชมยังไงวันนี้ตีจุดยืนของอคุณหมอวรงค์ไม่ออกเลยตกตกลงแกพูดอีกอย่างไปอีกอย่างพูดอีกอย่างไปอีกอย่างหนึ่งเห็นด้วยอ่าผมก็เห็นด้วยอ่าไม่ควรไปยุ่งกับสถาบัน แต่นักการเมืองเฮี้ยแล้วนักการเมืองคือใครล่ะ ก็คือประยุทธ์แต่คุณดันส่งเสริมประยุทธ์ให้อยู่ในตำแหน่งมันย้อนแย้งกันไหมเล่ามันก็ย้อนแย้งอ่ะถูกไหม เพราะนักการเมืองไม่ดีอย่างง้นอย่างนี้ก็มาคุยกันเรื่องนักการเมืองสิจะไปยุ่งอะไรกับสถาบันเอ้าก็รู้อยู่นักการเมืองไม่ดีพลเอกประยุทธ์ไม่ดีแล้วทำไมคุณยังเชียร์ให้เขาอยู่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีถึงยาวนานกันขนาดนี้ล่ะคุณหมอวรงค์ ยิ่งแก่ยิ่งเลอะเลือนมาจริงๆคุณหมอวรงค์อ่ะ อืมฝากด้วยเนาะถึงไม่ถึงไม่รู้ <laughs> อ่ะอยากรู้เรื่องอะไรอ่ะอ่ะมาพูดคุยกันหน่อยเร็วค่ำๆอย่างนี้อืมนะ อืม อยากรู้เรื่องอะไรอีกไหม สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนใครไม่ทันเนี่ยดู Facebook ย้อนหลังได้เลย บางคนก็บอกว่า เนี่ยนะถ้าได้อบจมาเนี่ยนะครับหลังวันที่ยี่สิบเนี่ยนะครับ เออก็คงจะเป็นอะไรที่เปลี่ยนแปลงประเทศได้ แต่ถ้าได้ อะไรนะ อบจสอบจเป็นพรรคพลังประชารัฐอีกก็คงจะซ้ำหนักกว่าเก่า เศรษฐกิจก็คงจะโอ้ นะก็คงจะไม่รู้จะอยู่กันยังไงแล้วแหละเพราะว่าตอนนี้การทำงานประสานกันหมดแล้วระหว่างหน่วยงานท้องถิ่นก็คนของเขาส่วนกลางส่วนภูมิภาคก็คนของรัฐบาลเผด็จการนะครม.ก็ไม่ต้องพูดถึงละก็ของพลเอกประยุทธ์หมดคราวนี้ก็กินกันทั้งประเทศแล้ว สบายกันทั้งประเทศแล้วคราวนี้ก็โอ้ชัยโยโหหิ้วกันปีใหม่นี้นะหนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ก็จุดประทัดหลายแพหน่อยนะเฉลิมฉลอง ว่า นะตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมปีหกสี่คงจะได้มีการกู้เพิ่มและกู้อีกกู้แล้วกู้อีกประเทศไทยก็ลุ้นกันแหละครับว่าจะแตะสิบล้านล้านกันเมื่อไหร่ไอ้สิบล้านล้านนี่ไม่ใช่รายได้นะหนี้สะสม <laughs> นะรู้สึกดีใจหัวเราะแบบแห้งๆมีแต่จะบวกหนี้เพิ่มนี่แหละครับก็นโยบายเขามาอย่างนั้นเขาก็ชอบอย่างนั้นนะกู้ได้ง่ายก็ใช้ไปง่ายแจกไปแจกแล้วแจกอีกนะครับเออ สวัสดีครับทุกคนนะครับเออรัฐประหารได้ ใครเออนะฮะ นะครับนี่แหละครับบทบัญญัตินะของความยุติธรรมเราก็ต้องจับตามองกันดีๆว่าประเทศไทยเนี่ยนะครับจะมีความยุติธรรมมากน้อยกันขนาดไหนแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างผมบอกได้เลยแม้กระทั่ง ยู เอ็น สหประชาชาติก็จับตามองอยู่นะฮะในการเคลื่อนไหวต่างๆในเขาเรียกว่าทางด้านการเมืองของเมืองไทยเนี่ยการเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ประท้วงการปราบปรามกลุ่มผู้ประท้วงการตอบโต้กันไปตอบโต้กันมาเนี่ยนะฮะบทบัญญัติพวกนี้มันอยู่บนพื้นฐานของ สิทธิความเป็นมนุษย์ของประชาชนทุกคนนะประชาชนชาวไทยก็มีสิทธิเท่ากับมนุษย์คนอื่นทั่วโลกเหมือนกันนะครับวันนี้เราไม่ได้อยู่ในสังคมประเทศไทยสังคมเดียวเราไม่ได้โดดเดี่ยวแค่ประเทศไทยประเทศเดียวแต่ประเทศไทยต้องอยู่ร่วมกับทุกๆประเทศในโลกนี้ให้ได้ ไม่ใช่คุณจะใช้อำนาจกฎหมายยังไงก็ได้อยู่ในประเทศตัวเองจะทำยังไงได้ไม่ใช่ นะเพราะตอนนี้ต่างประเทศเนี่ยเขาจับตามองกันอย่างใกล้ชิดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าโดนนะครับประเทศไทยอย่าโดนนะ โดนรุมประชาทัณฑ์จากสหประชาชาติโดนรุมประชาทัณฑ์จากประเทศเพื่อนบ้านประเทศอื่นๆในโลกนี้เนี่ยร่วมกันบอยคอตประเทศไทยและชิบหายเลยนะครับ เพราะปกติปัจจุบันนี้ก็แย่พออยู่แล้วจริงๆการบ้านการเมืองการค้าการขายเศรษฐกิจก็แย่พออยู่แล้วโดนบอยคอตกันไปโดนบอยคอตกันมาแล้วอนาคตลูกหลานจะอยู่กันยังไง